ง่ายๆฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้เป็นโยคะบำบัด สิบ นาทีโยคะยืดเหยียดแบบฟินๆกันนะคะวันนี้จะเน้นท่ายากกว่าปกตินิดนึงนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะเริ่มจากท่าแพลงค์นะคะ เข่าอกคางวางพื้นค่ะค้างไว้สักครู่ค่ะอีกลมหายใจหนึ่งค่ะ ดันยกอกแล้วลาบหลังเท้าลงที่พื้นนะคะ แล้ว กลับสู่ท่า downward facing dog ค่ะ ยกขาขวามาตรงกลางระหว่าง หน้าผากนะคะแล้ววาง เท้าขวาที่ใกล้ๆ นิ้วก้อยขวานะคะแล้ววางราบหน้าหลังเท้าซ้ายลงที่พื้นนะคะ แล้วค่อยๆบิดลำตัวมือขวาดัน ดันหัวเข่าขวาไปด้านนอกค่ะหัวไหล่ซ้ายหมุน เข้าหาอกค่ะ แบะหน้าเท้า ขวาด้วยนะคะ ไหล่ขวาเปิดค่ะ มองข้ามไหล่ขวาไปนะคะ อีกลมหายใจหนึ่งค่ะ ทีนี้เดินมือมาด้านหน้าค่ะขยับเท้าขวามาทางด้านหน้าเฉียงไปทางด้านขวาอีกนะคะ จากนั้นตวัดเท้าซ้ายมานิดนึงค่ะ ใครที่ตึงไปเท้าขวาจะแบะออกค่ะใครที่ตึงไปก็ขยับเข้ามาได้นะคะระวังศอกไปที่พื้นค่ะ ใครวางข้อศอกลงที่พื้นหรือจะยืดแขนไปด้านหน้าก็ได้นะคะ จะยื่นมือไปทั่วไปด้านหน้าก็ได้นะคะค้างไว้สาม สอง หนึ่ง แล้วยกลำตัวกลับนะคะ หนึ่ง ค่อยยกหน้าอกขึ้นนะคะขยับเท้าข้างขวาเข้ามาหามือค่ะ ขยับเข้ามาจนเท้ามาแตะกับนิ้วก้อยขวานะคะ แล้วค่อยขยับต่อ ให้ขยับมาไปอยู่ตรงกลางระหว่างมือค่ะ ใครที่ลงไปแล้ว เอ่อ ถ้าก้นลอยนะคะเอาวางได้นะคะดึงสะโพกขวากลับไปค่ะ พร้อมแล้วเอามือประสานกันด้านหลังศีรษะกางข้อศอกออกค่ะดันสะโพกซ้ายลงแล้วดึงข้อศอกขึ้น ดึงข้อศอกขึ้นไปหาคิ้วทั้งสองข้างค่ะ สามลมหายใจค่ะ สอง หนึ่ง วางมือลงค่ะ สู่ท่าแพลงเหมือนเดิมนะคะ งอเข่าซ้ายเข้ามาค่ะเท้าซ้าย เฉียงไปนิ้วก้อยเท้าเออนิ้วก้อยมือซ้ายนะคะ เข่าขวาราบลงกับพื้นนะคะ เอาแขนซ้ายดันหัวเข่าซ้ายออกด้านข้างค่ะ ค้างไว้สาม สอง หนึ่ง ลมหายใจหนึ่งค่ะ ทีนี้นะคะเดินมือไปด้านหน้าค่ะขยับเท้าซ้ายเฉียงไปทางด้านซ้ายอีกเพิ่มขึ้นนะคะ หลังจากนั้นค่อยๆตวัดเท้าซ้ายออกมานิดนึงค่ะ เอ่อตวัดเท้าขวาออกมานิดนึงนะคะแล้วค่อยๆเดินมือ วางข้อศอกลงที่พื้นก็ได้นะคะ ยืดแขนไปด้านหน้า ให้น้ำหนักอยู่ที่ปลายนิ้วนะคะยก ฝ่ามือขึ้นมาอีกสองลมหายใจค่ะ สอง หนึ่ง วางข้อศอกลงค่ะ แล้วค่อยๆยกหน้าอกขึ้นค่ะ กระเถิบเท้าซ้ายเข้าหามือค่ะ กระเถิบเท้าซ้ายเข้ามาหามือค่ะกระเถิบเท้า ซ้ายมาแตะที่นิ้วก้อยของมือขวาค่ะ วางก้นลงแล้วยกหน้าอกขึ้นค่ะถ้าใคร ถ้าใคร เอาขามาแล้วก้นลอยนะคะเอาบล็อกรองนะคะเท้าซ้ายเท้าขวาชี้ไปด้านหลังค่ะ สะโพกซ้ายคว่ำสะโพกขวาดึงกลับมาค่ะ พร้อมแล้วนะคะมือประสานกันด้านหลังศีรษะค่ะ กางข้อศอกออกค่ะดันสะโพกขวาลงค่ะแล้วดึงข้อศอกขึ้นหาคิ้วทั้งสองข้างค่ะค้างไว้สาม สอง หนึ่ง ค่อยๆวางลงค่ะ ท่านี้จะช่วยบริหารแกนกลางนะคะแล้วก็ได้ เชิดหน้าอกขึ้นหาเพดานนะคะ ถ่ายน้ำหนักไปทางด้านซ้ายนะคะ แล้วค่อยตวัดขาขวาเข้ามาค่ะดึงเท้าขวามาหาสะโพกเลยค่ะ สู่ท่าเอ่อ butterfly นะคะเอาฝ่าเท้าประสบกันนะฝ่าเท้าประกบกันแล้วเอามือประสานกันนะคะ แล้วขยับขาขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้นะคะ คลายท่าสักครู่นะคะสักสามรอบลมหายใจนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้ความยืดหยุ่นที่เพิ่มมากกว่านั้นแนะนำให้เอาหัวเข่าแตะที่ข้อศอกเลยนะคะเวลากระพือปีกเนาะเวลาผีเสื้อผีเสื้อจะกระพือปีกแรงนิดนึงจะได้ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้ข้อต่อสะโพกได้ทำงานนะคะ ทีนี้เอาขาเอาขาซ้าย วางที่หัวเข่าขวานะคะให้เป็น รูปสามเหลี่ยมนะคะหายใจเข้ายกแขนสองข้างขึ้น หายใจออกพับตัวโค้งไปด้านหน้านะคะให้หน้าอกแตะที่ หน้าขาซ้ายนะคะใครวาง หน้าผากลงที่พื้นได้วางนะคะวางไว้สามสองหนึ่ง ยกแขนขึ้นยกลำตัวขึ้นค่ะ คลาย
โก่งหลัง โก่งไหล่
บนเนาะทีนี้เราจะเอาขาขวาอยู่ด้านบนนะคะค่ะเอ่อข้อเท้าขวาวางที่หัวเข่าขวานะคะเอ้ยหัวเข่าซ้ายนะคะขออภัย แล้ว หัวเข่าขวาอยู่ตรงเท้าซ้ายพอดีนะคะจะเป็นรูปสามเหลี่ยมพอดีนะคะ หายใจเข้ายกมือพนมสูง หายใจออกภาพตัวยืดแขนไปด้านหน้าให้ได้มากที่สุดนะคะแล้ววางหน้าผากลงที่พื้นนะคะค้างสาม สอง หนึ่ง ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาขา พาดคอกันเล็กน้อยนะคะบอกแล้วว่ายืดเหยียดแบบฟินๆนะคะ นี้เอามือจับที่หลังเท้า มือขวาจับที่หลังเท้าซ้ายหลังมือขวาจับที่หลังเท้าขวาหายใจ แล้วเอามา ไว้ที่ เดี๋ยวเราจะโอเด็กกันสักครู่หนึ่งก่อนจะเอาพาดเนาะเป็นการวอร์มสักครู่นึงนะคะเอา มือประสานกันไว้ด้านหน้านะคะโอบกอดหัวเข่ากันเล็กน้อยนะคะแล้วก็โยกซ้ายโยกขวานะคะ เดี๋ยวเราทำข้างขวาก่อนเนาะแล้วค่อยไปทำข้างซ้ายนะคะ ทีนี้เอามือขวาจับที่ สันเท้าขวาหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆค่อยๆนะคะ ค่อยๆเลื่อนมาหา ถ้า option แรกที่เพิ่งเริ่มฝึกร่างกายยืดเหยียดได้ไม่มากก็เอาแค่ให้มาใกล้กับหน้าผากให้ได้มากที่สุดก่อนเนาะ เอาไว้สามสองหนึ่งแต่ถ้าใครฝึกมานานแล้วพยายาม พยายามยกให้ข้ามศีรษะไป นะพยายามดันลำตัวขึ้น หาดันนะทำได้ option แรกทำได้แค่นี้ก็ทำแค่นี้ค่ะถ้าใครฝึกมานานแล้วสามารถเอาพาดคอได้แล้วยกศีรษะขึ้นหาเพดานได้ยกนะคะ แต่เริ่มใหม่เอาแค่นี้ก่อน ตึงมากๆไม่ไหวเดี๋ยวจะเจ็บตัวนะคะเอาไว้สามสองหนึ่ง คลายค่ะต่อไปเราจะเปลี่ยนข้างแล้วนะคะเอาแขนซ้าย เอาแขน เอาเท้าซ้ายวางที่ข้อศอกขวานะคะแล้วเอา ข้อศอกซ้าย ไว้ตรงหัวเข่าซ้ายนะคะแล้วก็ โอบกอดเด็ก happy เด็กเอ่อโอบกอดเหมือนขาเราเป็นเด็กน้อยหนึ่งคนนะคะเอเอกันสักครู่นะคะยกซ้ายยกขวา เปิด สะบักกันเออเปิดสะโพกกันนิดนึงนะคะก่อนจะขึ้นท่าเมื่อกี้เนาะหายใจเข้าหายใจออกเอาจับปลายเท้าซ้ายนะคะหรือถ้าใครถนัดเอามือขวาจับ สันเท้าซ้ายแล้วค่อยๆยืด ถ้าใหม่ๆเริ่มฝึกใหม่ๆลืมขออภัยเริ่มฝึกใหม่ๆเอาแค่แบบให้ใกล้กับหน้าผากให้ได้มากที่สุดแค่นี้ก่อนก็ได้นะคะค้างไว้สามสอง หนึ่งแต่ถ้าอยากได้ตึงกว่านั้นฟินกว่านั้นก็คือจับปลายเท้าขึ้น เหมือนจะไป พาดไป แล้วเอาแขนซ้ายส่งตัว วางไว้ สาม สอง หนึ่ง แล้วค่อยๆคลายออกมานะคะ นั่งลงทับส้นเท้าเราจะคลายกันสักครู่ด้วยท่าหมอบกราบนะคะ อืด วางน้ำหนักลงที่พื้นค่ะทั้งหมดสาม สอง หนึ่งเดี๋ยวขอคลายหลังด้วยค่ะ ยกสะโพกขึ้นแล้วปักศีรษะลงที่พื้นนะคะคลายหลังโก่งหลังกันนิดนึงนะคะเพราะเมื่อกี้เราใช้หลังค่อนข้างเยอะนะคะภายในสามสอง หนึ่ง วางสะโพกลงแล้วค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะค่อยๆนะคะเดี๋ยวจะหน้ามืดได้นะคะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับท่าในวันนี้นะคะจะ advance กว่าทุกวันนิดนึงต้อง สั่งสมประสบการณ์ในการยืดตัวมาประมาณหนึ่งแล้วค่อยทำนะคะค่อยๆฝึกไปนะคะเดี๋ยวจะทำได้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็จะเข้าท่าได้เพิ่มมากขึ้นสังเกตได้ว่าสองข้างของจะยังยกขาขึ้นได้ไม่เท่ากันนะคะ ข้างซ้ายพาดคอได้ข้างขวาพาดคอไม่ได้เนาะความยืดเหยียดของแต่ละข้างของร่างกายของแต่ละคนก็ยังไม่เท่ากันเลยเพราะฉะนั้นเราไม่เราไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเนาะคนอื่นเขาพาดได้ช่างเขาเราฝึกในแบบของเราเราไม่ เราไม่ไปกดดันตัวเองนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้จอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ